สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับรอบเช้า เก้าโมง เอ้ย สิบโมงตรงก็ออกแล้วนะครับบนออก สามสอง นะ อืม สามสอง ช่อง วี ไอ พี ให้ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อืม เน้นที่ เก้า ไปเน้นที่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ผลปรากฏว่าออกล่างนะครับ ไปล่างนะ บนออก สามสอง ล่างออก เก้าห้า นะครับ เข้าที่ เก้าห้า นะครับ เต็ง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 เลยนะ อ่า ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับ อืม อืม ประมาณนี้นะครับ ครับ เราก็ไปต่อนะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะ รอบเที่ยงนะครับ เราก็ไปต่อเลยนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีเฮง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 นะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ อืม เพราะว่าตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ รอบที่แล้วเข้า เก้าห้า ตรงๆเลยเนาะ อืม ครับ ก็ประมาณนี้ อ่า แล้วก็มาว่ารอบ เที่ยงกันค่ะนี่ รอบเที่ยงนะครับ รอแป๊บหนึ่ง หุ้นไทยเที่ยงนะครับ เด่นห้า หก เจ็ดนะครับ เน้นที่หกกับเจ็ดตัวกันก็คือห้านะ เด่นห้า หก เจ็ดนะครับ เด่นอะไรคะเนี่ย หกกับเจ็ดนะ เน้นที่เจ็ดนะ อ่า เจ็ดแปด แปดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปด แปดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนหกคือตัวรองนะ หกแปด แปดหก หกเก้า เก้าหก หกศูนย์ ศูนย์หกนะครับ และตัวกันก็คือห้าแปด แปดห้า อ่า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับประมาณนี้นะส่วนเน้นนะ ส่วนตัวรองนะครับส่วนตัวรอง ก็คือ เจ็ดสองหกสอง ห้าสองนะครับ ถ้าจะรูดนะ คิดว่ารูด หกกับเจ็ดนั่นแหละอ่าหกกับเจ็ดนะครับบนล่างนะครับประมาณนี้ อ่าเลขเด่นพี่น้องทางภาคใต้ครับนี้ เด่นบนนะครับภาคใต้หรือภาคอื่นๆก็ได้ เด่นสองสามสี่ห้าหกนะครับ สองสามสี่ห้าหกเน้นที่ไหน เน้นที่สามสี่ห้าหกนะครับ อันนี้ จดไปเลยครับใครชอบใครชวนตัวไหนก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้อ่าครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ได้รับทรัพย์ได้รับทรัพย์ มานี่มานี่นั่นแหละอ่าประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดี อ่าครับตามนี้เลยครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สี่นาทีละสี่นาทีละอ๋อสวัสดีครับ